ไปเป็นยังไงบ้างความประทับใจ
ครับก็ผมรู้สึกว่า fan meet เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นเร็วมากๆครับต้องบอกว่าพวกเรา PROXIE เองก็ตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวกับงานนี้แบบมากๆเลยครับอยากให้ทุกอย่างแบบออกมา smooth ที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขที่สุดก็รู้สึก ยินดีกับทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับใครที่กดบัตรทันนะครับส่วนใครที่กดบัตรไม่ทันนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็มีรอบตอนเย็นนะครับที่เป็นรอบออนไลน์ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้ซื้อบัตรเข้ามาชมกันก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ได้รับ energy อะไรดีๆจากพวกเราแล้วก็ได้เห็นโชว์ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเพื่อให้ทุกคนได้ดูด้วยครับผม
แล้วคนอื่นล่ะคะ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ครับผมก็สำหรับตัวคิมเองนะครับก็แน่นอนครับผมว่าประทับใจก็ดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจที่ครอบครัวเราแบบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้ครับผมขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่คอย support พวกเรา PROXIE มาตลอดครับไม่ว่าคนที่จะมาวันนั้นเองหรือว่าคนที่ดูทางบ้านเองหรือว่าคนที่แบบอาจจะไม่ว่างแต่ว่าไปตามดูย้อนหลังเองครับก็พวกเรา PROXIE เนี่ยขอบคุณมากๆครับผมดีใจมากๆจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
มันเกินคาดสำหรับเราไหมมันเกินคาดสำหรับเราไหม
ผมถือว่าเป็น 2 ปีมันรวดเร็วมากเนาะมัน
มัน
ใช่ครับ
รู้สึกแบบ นี่2 ปีแล้วเหรอแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆตอนที่เราเปิดขายบัตรนะครับแต่ว่าทุกคนมันโซเอาเร็วมาก
ใช่ครับ
รู้สึกดีใจมาก
ใช่ครับ
ขอบ
แล้วก็วันนั้นแฮชแท็กก็ขึ้น เทรนด์ด้วยทุกคน
คุณเทรนนะก็
ขอบคุณด้วยขอบคุณ
เก่งมาก
ขอบคุณทุกคนครับผมที่ช่วยกันทำงานครับ
ทุกคนครับ
สำหรับ2 ปีมันยิ่งใหญ่แค่ไหนคะว่าตอนนี้แฟนคลับเรามันก็เหมือนขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแม้แต่แฟนคลับต่างประเทศด้วย
ครับจริงๆแล้วพวกเรารู้สึกยินดีมากๆจริงๆครับเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเรียกว่าซ้อมกันมาเนี่ยตอนนั้นจริงๆเราก็ไม่เห็นหรอกว่าเราจะอยู่กันได้ถึงนานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าขาดแบบการ support ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่น่ารักมี Brothers Music ที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็แน่นอนมี User ครับที่คอย support เราเสมอมา ก็รู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่จบลงแค่นี้แน่นอนอยู่แล้วครับ ก็อยากจะอยู่กันไปเรื่อยๆ อีกหลาย ๆ ปีเลยครับ
อันนี้ถามถึงซิงเกิลของแต่ละคนบ้าง
ครับ
แต่คนนี้เดี๋ยวไว้คุยตอนหลังอ่ะตัวคุณก่อนลูกยังไงบ้าง
ครับผม ก็ตอนนี้คุณปล่อยชื่อเพลงชอบไหมเดี๋ยวเราบอก Just Talk นะครับผมก็ได้ข่าวว่าเพิ่งได้รางวัลมาเห็นแบบแฟนๆช่วยกันโหวตกันอย่างหนักนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึก appreciate มากๆที่ทุกคนช่วยกันเต็มที่กันจริงๆครับผมแล้วก็คุณเชื่อว่าผลงานเพลงของเพื่อนๆทุกคนเช่นกันพวกเราเต็มที่มากเหมือนกันก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ช่วยกันโหวตให้คุณได้รางวัลนะครับมันจะเป็นรางวัลแห่งความพยายามของคุณมากจริงๆครับขอให้ทุกคนรักน้อง Just Talk เยอะๆนะครับผม
อ่ะน้องกันต่อ
ครับก็ดีใจครับที่หลายๆคนชอบคนในใจ Only One หรือว่าเพลงใดๆของน้องๆก็ตามนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ support นะครับเข้ามาฟังเพลงพวกเราแล้วก็เข้ามาดู MV พวกเราหรือว่าแบบว่าคอยทำ challenge ให้พวกเราเสมอครับก็รู้สึกดีใจครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นถึงตัวตนของพวกเรา PROXIE ได้ชัดมากขึ้นแล้วกันครับแล้วก็ได้เห็นความชอบแล้วก็สไตล์ของแต่ละคนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วกันครับถือว่าเป็นเสน่ห์หรือว่าเป็นกำไรของทุกๆคนแล้วกันครับ
ไป เรา
ก่อนครับ
เออ
ใช่ครับก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าเราอยู่กับโซโล่มาค่อนข้างสักพักหนึ่งเลยครับกว่าที่จะได้ปล่อยออกไปแล้วพอเราได้ปล่อยออกไปแล้วมันมีคนที่มันสารมาถึงคนจริงๆแล้วก็เหมือนล่าสุดก่อนเห็นแบบ ไปถึงแบบเด็กที่แบบทำการบ้านส่งอาจารย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขียนว่าโตไปจะเป็น someone ของเธอ someday อะไรเงี้ยครับรู้สึกน่ารักมากๆมันไปถึงทุกคนจริงๆก็อยากจะฝากโปรเจกต์โซโล่ของพวกเรา
อืม
PROXIE ด้วย
ของผมก็ ใกล้ใกล้900,000
อืม
แล้ว
ใกล้ล้านแล้ว
ใกล้ 900,000 แล้ว
ใกล้ล้านแล้วมั้งครับ ก็ถ้า1 ล้านนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่รู้อันนี้อยากทำด้วยอยากทำด้วยอยากชวนพี่ติ๊กเต้นครับ
อ่า
เออ
ซึ่งถ้า
รอแล้วนะ
user แบบ
เออ
ช่วยกันฟังอะไรเงี้ยครับเผื่อพี่ติ๊ก จะกลับมา
จะกลับมาจากป่า
จะกลับมาจากป่า
กลับมาจากป่า
แล้วเร็วผมสอนเต้นครับ
โอเค
แต่ว่าอันดับแรกนะวิกเตอร์ต้องเริ่มทักหาพี่ติ๊กก่อนนะว่า
เริ่มก่อนอันนี้พี่ต้องเริ่มก่อนแล้วแหละ
ถ้าครบ1 ล้านพี่ติ๊กจะกลับมาเต้นบอกพี่ติ๊กก่อนนะอย่าพี่ติ๊กงงนะ
อันนี้ผมอาจจะต้องเริ่มก่อนครับ ครับ ก็ฝากนะครับผมเพลงเริ่มก่อนนี้ของฟูครับผม
อ่า
โอเคอ่ะ
ครับผมสำหรับคิมก็น้องพร้อมจะไปนะครับก็เพิ่งปล่อยไปนะครับตอนนี้ก็ทุกคนก็สามารถไปรับชมรับฟังแล้วก็ดู MV ได้แล้วนะครับผมที่ YouTube Official นะครับก็หวังว่าเพลงของคิมนะครับก็จะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งดีๆเป็นที่ make ทำให้วันยังไงนะที่ทำให้วันของทุกคนเนี่ยเป็นวันที่ดีได้ครับผมอยากจะเติมพลังงานบวกให้ทุกคนนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงครับผมก็เป็นเพลงประกอบละครในวันที่ฝนพรั่งพรายครับผมชื่อเพลงหยดใจนะครับก็ฝากทุกคนไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะวันนี้เลยค่ะหลายๆคนรอคอยแล้ว
ผมยังไม่มีอะไรเลยครับ
<laughs>
ก็จริงๆก็ใกล้แล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนฟังของเพื่อนๆรอก่อนแล้วก็ฟัง Deliver Love รอกันก่อนนะครับผมซึ่งขององลีเนี่ยตามมาแน่ๆก็ ติดตาม Official ของ PROXIE ไว้ให้ดีๆนะครับผมรูปอาจจะเปลี่ยนคืนไหนเราไม่รู้แต่ที่รู้มาแน่นอนครับ
เออ
เออ
แต่อย่างนี้เรา spoil ได้ไหมว่าเป็นเพลง dance หรือว่าเพลงช้าอ่ะไม่ถามชื่อเพลงก็ได้อ่ะ
อุ้ย dance กระจายปะเนี่ย
Dance ก็จุย บอกเลยครับว่าเต้นเสร็จต้องไปโรงพยาบาล
เออ
เออ
ยังครับยังครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่าย MV เลยครับ
ยังไม่มีเนื้อเลยนี่
ยังไม่ได้ร้องเลยยังไม่ได้อัดเลย
วันนั้นที่ร้องคือเหมือนคิดเมโลดี้เองนี่
ใช่วันนั้นร้องไม่เหมือนด้วยสองรอบ
ใช่
ยังจะปล่อยอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ปล่อยแล้ว
น่าจะปล่อยไหมเนี่ย
อยากแกล้งลูก
เขาก็ฝากด้วยครับฝากด้วยครับผมใกล้แล้วครับ
แล้วกับเพลงรวมล่ะคะเพลงรวมของเรามันใกล้แล้วยังเอ่ย
เรื่องนั้นก็ยังไม่เชอร์นะฮะ
เออ
เราเล่นครับเราเล่น
อันน่าตามเทรนด์ซะด้วย
คือ <laughs> พี่กันยังไงนะ
ไม่กัน
ครับ ไม่อยากให้เราติดตามครับแต่คิดว่ามาแน่นอนครับผม
อืม
ไม่นานไม่นานเกินรอครับอยากให้ทุกคนอดใจรอก่อนแล้วกันครับระหว่างนี้ก็ฝากฟังเพลงโซโล่พวกเรา PROXIE หรือว่าก็ฝากฟังเพลงนี้ด้วยครับ
ครับ
Deliver Love ไปก่อนนะครับ
อย่างตอนนี้รู้สึกว่าเรารับงานเขาเรียกนะพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะมากเลย
โอ้จริง
เป็นแบบ number one
โอ้จริง ๆ ผมจะพูดว่าไม่เยอะเลยครับอันนี้
ใช่ไหม
ยังน้อยมากเลยครับ พวกเรายังอยากรับมากกว่านี้ครับ ถ้าเผื่อลูกค้าหรือผู้ใหญ่ใจดีดูอยู่นะครับ เข้าได้ทั้งหมดนะครับ
อย่างตอนนี้ทำงานกันหนักไหมคะลูกทำงานกันหนักไหม
ชิลมากครับเข้ามาเลยครับ
ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้ยังมีเวลานอนพอสมควรครับ ถ้าหนักต้องไม่ค่อยได้นอนครับรู้สึกตอนนี้ยังนอนเต็มอิ่มไปหน่อยครับอยากนอนน้อยๆทำงานเยอะๆครับผม
เออ
ไม่เหนื่อยเลยว่างั้นเถอะ
ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ครับ อยากได้งานเยอะๆมาก
อ๋อต้องซัดเลยเนาะ
ครับ
อย่างแต่ละคนได้เริ่มมีงานแสดงบ้างหรือยัง
อ๋อ
อย่างบางคนมีแล้วใช่ไหม
ครับผม จริงๆ ถ้าอย่างพวกเราเองนะครับ เคยมีโปรเจกต์ที่ชื่อหนังว่า My Tempo นะพี่ลูกเพื่อน
อ่ะครับผม
ใช่ครับนั่นก็เป็นโอกาสดีๆ มากๆ จริงๆ ที่ให้เราได้ลองโอกาสในการแสดงครั้งแรก แต่ถ้ามีครั้งต่อๆไปก็ยินดีมากๆเลยเนาะถ้าจะแบบผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากเอาเราไปเล่นละครเล่นแสดงได้ทุกอย่างเล่นได้ MV
เล่นภาพยนตร์ก็ได้ครับ
ภาพยนตร์ยินดีหมดทุกอย่างเลยครับผมพวกเราพร้อมที่รับทุกโอกาสอยู่แล้วครับ
ก็คือพร้อมรับทุกงาน
ยินดีมาก
ครับผม
อย่างนี้โซโล่ก็มาหมดแล้ว เพลงใหม่ก็มี plan แล้วแล้วเมื่อไหร่จะถึงคอนเสิร์ต
ยังไม่เชื่อ
<laughs>
ยังไงยังไง
แต่บอกว่าการเดินทางของเรามันไม่จบ
ยังไงเราอะยังไง
เออ
คุณพูดไปเยอะ
เออคุณเนี่ยพูดไปเยอะเนี่ย
การพูดเยอะเลย
เยอะ
ไหน
ต้องรอ
อันไหนไหนไหน
ต้องรอติดตามนะครับ
อยากให้เรามี spoil อ่ะ
คือจะบอกว่าคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ใหญ่เกินสำหรับปีนี้
ก็เลยไม่จัด
ไม่เราก็ อะไรเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดหรือไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รอให้ติดตามก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ฟัง Deliver Love ด้วยครับ
แล้ววิกเตอร์คิดว่าเดือนไหนคะคอนเสิร์ต
โอ้ช่วงที่
ยังไม่เชอร์ลูกยังไม่เชอร์
ก็ไม่รู้จะ
ช่วงที่แบบว่างๆอะครับ
ก็น่าจะช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ว่างมากเลยครับ
ช่วงนี้ว่างจ้างได้ครับ
ต่อก็จ้างได้ครับ อะไรวะเนี่ย
นั่นแหละ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายน้องๆมีอะไรอัปเดตกับแฟนทิ้งท้ายไหมคะลูกเข้าถึง
จริงก็มีหลาย ๆ อย่างเลยครับ สามารถติดตามตารางงานได้ทาง PROXIE เผื่ออยากเจอพวกเราครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ซิงเกิลพิเศษกับทาง Seven Delivery ครับ Deliver Love นะครับ แล้วก็โซโล่ดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้เราโฟกัสโซโล่กัน แล้วก็เดี๋ยวรอของอองลีปล่อย พอครบแล้วเนี่ย อะไรจะตามมาทีหลังก็อยากจะให้ติดตามครับ
บอกว่ามันจะต้องดุเดือดเผ็ดร้อนเผ็ดมัน
แน่นอนแน่นอน
อย่าลืมกินน้ำ
จุดกระจาย
มันมันคอ
มาล่า
ไม่ใช่อาหาร
ครับ อ้าวเงียบเลย
ได้คนละหนึ่งขยัก
อ่ะโอเค
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อเซเว่นด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
Seven Delivery ครับ